คอเรคเตอร์ Fleen แพ็กเกจน่ารักมากอะออมไปตำสีพีชกับสีฟ้ามา พีชเขาเข้มอยู่นะ แต่ blend แล้วก็เออโอเคอยู่ ส่วนสีฟ้านี่คือออกแบบเอาขาวเลยอะเอาแบบให้หน้าป๊อป เป็น corrector เนอะก็จะลงแบบเฉพาะจุด สีพีชก็จะลงอะไรแบบพวกความคล้ำใต้ตา จริงๆ มากลบพวกสิวอะไรเงี้ยได้ด้วยนะ สีพีชว่าไม่สีมันชัดมาก แบบว่าดูเข้มอะแต่ blend แล้วก็มันจะมีความส้มออกมาเลย ดังนั้นลงน้อยๆนะคะ เตือนแล้วเนื้อเขาจะมีความบางๆ ลื่นๆ เกลี่ยง่าย ต่อไปจะมาสีฟ้าเราก็จะเอาแบบตรงที่อยากให้หน้าสว่าง เดี๋ยวจะลงข้างนี้ข้างเดียวให้ดู ว่าจะต่างกันไหม ตรงนี้จะเหลืองเยอะ นี่เห็นไหม มีความสว่างขึ้นมาเลย ฝั่งนี้ไม่ได้ลง corrector ส่วนนี้ลงแล้ว หน้ามันก็จะมีความแบบสดใสขึ้น ดูเป็นธรรมชาตินะใสๆ เดี๋ยวให้ดูผิวหลังจากลงรองพื้น คือถ้าใครขาวประมาณออมอะออมว่ามันจะไม่ได้แบบมีความสว่างต่างกันมากนะ ออมว่ามันทำให้เก็บพวกรอยได้ดีขึ้นนะ ดูเนียนขึ้น ส่วนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยลงหลังรองพื้นดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยต่างเลย ยิ่งรองพื้นที่ปกปิดมันก็จะแบบกลืนไปเลยนะ ช่วงกลางหน้า ปึ๊บปึ๊บ เกลี่ยอ่าเนี้ยชัดเห็นปะหน้าก็จะดูป๊อปสว่างสดใสกว่าข้างนี้นิดหนึ่ง คือเขาจะไม่ได้เป็นแบบเนื้อแน่นๆทำให้มันแบบพุ่งมากอะใครชอบความแบบธรรมชาติกลืนผิวเนียนไปกับผิวเนี้ย ก็ไปลอง corrector ของ Fleen กันดู สีพีชลงก่อนรองพื้นได้เลย ส่วนสีฟ้าออมแนะนำว่าลงหลังรองพื้นสวยกว่า